เมื่อทั้งสองจุงมือขึ้นมาหอดเถิงเหานนางมุงคำก็เว้าออกมาว่าเออไอ้ไอหากก็ไปล้อมหัวมาเมืยเมยไอน้นางพักก่อนเด้อแล้วน้องสิไป แตงอาหารมาให้พวกเขากินท้อว้าสุดนางมุงขำําก็หีบไปดังไฟล้างหม้อนึ่งเขา้าแตงอาหารโบทันได้โดนปานใดนางก็ยกพาเขา้าพร้อมอาหารหลายอย่างที่ยัง เหยอายห้อนห้อนพอมยกออกจากเตามาเต่คันใดเบื้องสานพาเข้าอาหารถึกวางไว้กลางเฮือนแล้วนางก็เอินมาว่าพอมากินข้าวท้ออ้ายอ้ายแสนคำเหลืองเอ้ยมากินข้าวเดอ้อ เออมาแล้วโอ้โหอาหารหน่าซสบแท้อาหารเป็นตากินเทนอซีมือเมียบบธรรมดาเดอเมียอ้ายนี้แต่งอาหารแสบหลายมามาอาหารพร้อมกินแล้วมาพวกเขากินข้าวเดอ้อ แกกินข้าวบทันแล้วน้ำตาของนางมุงคำก็ไหลออกมาน้ำตาไหลซึมออกมาเมื่อเห็นเซนนั้นเท้าแสนคำเหลืองก็ถามออกมาว่าน้องมุงคำเมียที่หักเอ้ย อ้ฮู้แล้ว,วา่าน้องคิดหอดและเป็นห่วงแม่หลายแต่อ้ายสัญญาเมื่อแล้วละดูการเฮ็ดนาแล้วอ้าจะพาน้องไปยามแม่เดอจะเฮ็ดแนวใดได,ได้เพื่อเมียคนทีเท่าหักสุดหัวใจ โกต้องจำยอมแลกต่อสตากรรมอันบอยากจะฝืนของกฎฟ้าเมื่อเห็นเป็นเซนนี้ผู้อาวุโสซ,ซึ่งเป็นพอของเท่าแสนคำเหลืองเป็นพอปูของนางมงคำ ก็ได้เว้าออกมาว่าลูกทั้งสองจงจื่อเอาไว้หนึ่งเป็นเวลาปีกว่าแล้วที่ลูกทั้งสองคนนั้นเป็นผัวเมียกันมีลูกสายน้าหักหน้าสร้างนำกัน พอคิดไวมาโดนที่จะถามเรื่องนี้มานานแล้วแต่พอก็บอได้ถามเพราะยังพวกลูกหูบอเพราะวายัางบอทันเถึงเวลา สตากรรมของไัยของลาวย่อมมีกำหนดกฎเกณฑ์ได้คิดหมายเอาไว้แล้วบ่วมีไัยฝืนได้มันการที่พ่อย่อมบอกพวกลูกทั้งสองมือนี้เพราะว่าสตากรรมอันนั้น มันใกล้เข้ามาแล้วเมื่อได้ยินผู้เป็นพ่อของผัวกาวออกมาเส้นนั้นนางมุงคำก็ได้ถามออกไปแบบงงๆว่าสตากรรมสันบอพอแมนแล้วค่อย คอยยังบ่เข้าใจแต่มันก็ขึ้นกับตัวของลูกเองว่าจะคิดเซนสตากรมไปคือแนวใด ซึ่งบางเทือคนเฮาก็บ่าสามารถควบคุมมันได้นับจากมื่อนั่นเป็นต้นมานางมุงคำค้นคิดต่อคำว้าทีคมคายของผู้เป็นพอ่อผัวเป็นคำว้าทีแอบแฝงเสื่องไว้เป็นปิศนา เหมือนกับว่าจักไข่ได้แต่คิดบอ่ออเหมือนกับว่าจะหู้แต่บ่เข้าใจนางมุงคำรู้สึกว่าสตากรรมนั้นกำลังยับเข้ามาแล้วก็ยับเข้ามามอตัวนางแล้วโยมามือหนึ่งนางมุงคำ กกขโลดขลาดถามถามอีกว่าอ้ายอ้ายแสนคำเหลืองสมมุติว่ามีมือหนึ่งพวกเฮาหาักพัดพักจากกันได้การสมมุติเป็นลางสังหรณ์บางเทือก็เกิดจริงไดหมายความว่าโดย มโนธรรมของมนุษย์ทีโบแมนมนุษย์แสดงว่าถึกแล้วเผาของพวกอ้าโบแมนเผาธรรมดาแต่ก็บโบแมนมนุษย์ทั่วไปคือมนุษย์หมายความว่าแมนแล้ว โบแมนทั้งผีและกโบแมนทั้งคนธรรมดาแต่เป็นคนบรรลุสินธรรมเป็นเลิศคนธรรมดาจึงบ่คอยพบเห็นเผาของพวกอ้ายพอป่านใดทั้งๆทีเผ่าของพวกไอ้าก็พบเห็นมนุษย์ทั่วไปอยู่ทุกๆวันทุกบอนแต่พวกเฮา ก็บ่ยากพบเห็นมนุษย์พอปานใดเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั่นก็จะพบเห็นกันได้อยู่แต่มาเดี๋ยวนี้มนุษย์นับมือนับให้สินธรรมมนุษย์มีหัวใจแต่บ่มีน้ำใจความเจริญของมนุษย์ในโลกวิทยาศาสตร์กำลังกืนกิน คิดใจสินธรรมของมนุษย์ไปเทือละน้อยบ่ดนโลกก็จะเกิดความสับสนวุ่นวายมนุษย์ล้วนแล้วล้วนแล้วแต่เห็นแก่ตัวแล้วก็นับมือนับถอยหลังยับห่างออกจากเผาวพวกอ้ายคำที่ว่าจเจริญแต่กับเอาหน้าอันที่จริงแล้วคือการ เข้าสู่ความมืดมนใจกลางดอกไฟฟ้าที่ใต้สุดขีดแต่บอเห็นแจง้งแนมเบิงตนเองก็บอเห็นอันใดเลยแนวนี้แหละเ่าของพวกอ้ายจึงย่านมนุษย์ที่บแมนมนุษย์ย่านคนที่บแมนคนพอได้บอกกับอ้ายวา มนุษย์จะฆาล่างล่างผานกันเองพอมนุษย์ใส่เตสมองของตนไปในทางที่บอดีในทางที่บอถูกต้องคิดใจของมนุษย์คล้ายๆคือกับสัตย์ที่ดุห้และหิวโหวยความเจริญของมนุษย์ เปรียบเหมือนกองไฟที่มนุษย์ก่อสูงขึ้นเพื่อเผาผ่านตนเองพอบอกว่ามนุษย์เป็นผู้ที่บหูบุญคุณแผ่นดินที่ตนเองอาศัยอยู่ก็พากันทำไายขุดเจาะออกมาเผาผ่านต้นไม้ใบหญ้า ก็พากันตัดเบิ่งภายนอกแล้วคือว่ามนุษย์เป็นผู้ที่สร้างแต่แท้จริงแล้วล้วนแล้วแต่แมนมนุษย์เป็นผู้ทํำลายบดลแผ่นดินทั้งแผ่นดินก็จะแตกสลายเผาของพวกไอต่างกับมนุษย์หลายพวกเฮาจริงบาเพนเพียนศิล เพื่อให้อยู่นิพานเหนือวัตตะสงสารกับทีไอ้มาแต่งดองกับน้องเพราะสตากรรมทั้งทั้งที่ฮู้กยอมยอมให้กับสตากรรมซึ่งโดนทีปีหน ก็จะเกิดมีสภาพคือแบบนี้เถืหนึ่งความเข้าใจพาให้อ้ายฮุ้งความฮักพาให้อ้ายตั้งใจเพื่อจะโบได้นำเอาคำว่าจำจากมาใส่สำหรับครอบครัวของพวกเฮาเท่าแสนคำเหลืองหักผู้เป็นเมียหลายย่านว่า หากเมียคิดหอดผู้เป็นเม่หลายจนกินบ่ได้นอนบ่หรับจิตใจมนหมองใบหน้าโศกเศร้าไปกว่านี้เท่าจริงได้บอกนางว่าแล้วละดูการเหตุนานี้อายสิพานอ้องเมื่อยามแม่เดอ้อ เมื่อสตากรรมได้กำหนดแล้วต่อมาภายหลังลดูการเ็ดนาสำเร็จดูลวงเป็นทีเห็บห้อยมือหนึ่งแปดคำเดือนแปดท้าวแสนคำเหลืองก็เว้วว่า,วาถึงเวลาแล้วมุงคำเมียสุทธิหักเอ่ยมุงคำก็ตอบแบบงงออกไปว่า อ้ายอ้ายเรื่องอันใดถึงเวลาที่น้องสิได้ไปเห็นหน้าแม่มือนี้แมนมือสันวันดีที่อ้ายจะพาน้องไปยามแม่ฮ้แมนความจริงความจริงหรือบอนี่ แมนแล้วน้องดีใจบอเมื่อเท้ากาวเส้นนั้นนางมุงคําก็เสือเ้อแดบโบเสือเ้อแดนางก็เอาลูกมากอดดมใจนึงอยากไปยาเมแต่อีกใจนึงพัดห่วงหาลูกน้อยอย่างสุดซึ้งพ้อมกาวกับลูกวา แม่ปายามแม่เท่าไม่เท่าของเฮาก่อนเดอร์ลูกหักของแม่บดนแม่จะกลับมาหาลูกเดอร์ในขณะเดียวกันนางมุงคำก็มอบสร้อยคำหนึ่งเส้นห้อยไว้กับคอลูกน้อยพร้อมกาวออกมาวา่า ลูกเอ๋ยจงใสสซ้ยสอยเส้นนี้กับตัวตลอดซอยเส้นนี้จะคุ้มครองให้ลูกปลอดภัยเมื่อเว้าสุดพ่อปูซึ่งเป็นพ่อของผัวก็มาหับเอาลูกน้อยจากมือของนางมุงคำแล้วเว้าออกมาว่าเออไก่สี สวยแล้วพวกลูกหิบเดินทางออกไปเธอเดี๋ยวประตูสิปิดลงสิบอทนันสวนหลานน้อยอยู่ทางนี้พอจะดูแลเป็นอย่างดีลูกทั้งสองอย่าได้เป็นห่วงเลย นาทีนั้นเหมือนกับว่าเพียงกระพริบตาบาดเดียวก็กลายเป็นปาดงตึบหนาบอนที่เขาเคยเหดเป็นมู่บ้านสะอาดงามตามาดลนานล้วนแต่แมนกกไม่เครือเขาสนิททีวาเป็นป้าทีผีบบท้อง คนบอเทียวได้ยินเตเสียงน้ำไหลลินดังจอกจอกนางมุงคำเฝ้าลุกขึ้นนั่นคือห้วยน้ำที่อยู่ใกล้ไยของล้าติดตามตอนต่อไปที่จะออกมาไว,ไวัยวันี้ขอขอบใจ